สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> อีแม่สิต้มข้าวเปียกให้กินพี่น้อง
เออ
หากกันมาแต่นานแล้วเพิ่น
โอ้ เศร้า
เฮ็ดข้าวเปียกไว้พี่น้อง ไอ้กังก็สิไปโรงเรียนกินข้าวเปียกแล้วล่ะกะ
ข้าวเปียกใส่ไก่ต้มแต่เช้าพุ่นแล้วลูกมาบ่ทัน ย่านลูกบ่ทันโรงเรียน
อ๋อ <laughs> น้องคอนหากันมาแต่นานพี่น้อง
ใส่ไปแล้วเครื่องปรุงกะ
ไป
มีแต่สีอันน้ำเดือดเลยเนาะ เดี๋ยวเอาข้าวเปียกลงเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเดือดแล้วบ่ได้ทาลูกย่านเพิ่นบ่ทันโรงเรียน
มาถ่ายบ่ทันพี่น้อง
ปิดไปนะ
เครื่องปรุงพี่น้อง
พาพี่น้องมาต้มกินข้าวเปียกตอนเช้าต้ม ข้าวเปียกตอนเช้าเนาะ แซ่บๆพี่น้องเครื่องปรุงก็มี
มีก้อนเลือดพี่น้อง
ใส่ก้อนเลือดนำได้นี่ต้มใส่ไก่นาไก่บ้านเฮาไก่ลาดบ้านเฮา มีก้อนเลือด นี่ก็หอม
วางปอ
เออ พริกเจียวแล้วเนาะบักพริกนี่ กระเทียมผักบัวเจียว
หมักนาวพี่น้อง
นาว มากินนำกันเด้อพี่น้อง
แล้วเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้อง ต้มข้าวเปียกใส่ ไก่ลาดบ้านเฮาเด้อ
ก้อนเลือด
แซ่บๆหอมๆก้อนเลือดนำ นี่ก็ผักบัวเจียว ลงไป <laughs> มันหอมผักบัวซอยเอาไว้ใส่อยู่นอกเนาะ ไปกินบ่ โอ้
หอมขนาดพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
น้ำลายไหล น่ากินเอ้าไปพี่น้องไปกินนำกันเด้อ
ไป แล้วเด้อพี่น้อง
แม่จัดให้เลย
ตอนแสบขนาดพี่น้อง
ใส่ผักกันเด้อ ใส่ผักบัว
มาเด้อพี่น้องมาเด้
ปกติก็มี 4คนพี่น้องนี่ก็ลูกมานำกินนำกันครอบครัว
อ ไอ้กุ้งมาพี่น้อง
นี่ก็ถ้วยพ่อเฒ่าให้พ่อเฒ่าน้ำแดง
เป็นยังเกลือตัวสมุน
แม่ให้พ่อเฒ่าน้ำลูก
โอ้ตัวนี้แบ่งให้พ่อเฒ่าบ่
แม่ให้พ่อเฒ่าน้ำ ไปให้เรากันเนาะ โอ้แซ่บๆพี่น้องนำกัน
ไอ้กุ้งมาพี่น้อง ไอ้กุ้งไอ้ไก่ไอ้พอกำลังเกลือตัวสมุน ไอ้กุ้ง
สบายดีพี่น้อง
พ่อ
สบายดีพี่น้อง
แล้วยังเหลือตัวเดียว
ไอ้กั้ง
มัน
เกลือลูกเกลือเต้า
วิดนมแล้วก็แล้วเนาะ
ขอไอ้กุ้งวัดตัวนี้
มันกินอาหารแล้วก็กินอาหารให้มันแล้วก็สบาย
ของอ้ายแล้วแต่ ของอ้ายมันสามเลยนะ เนาะ
กงก็ยังสั่งเพิ่นยังบ่เฮ็ดบ่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อนเพิ่น
หมดแล้วนะ
ใส่กระตาก่อนพี่น้องกงยังเห็ดบ่แล้ว
ตื่นมาต้องเกลือลูกเพิ่นก่อนแต่เช้า
ได้ตัวใหญ่กู
ย่างได้เด้อเด้อตีนหลังก็ย่างได้เด้อเด้อ
ตัวใหญ่ใหญ่กับหมูตัวนั้นแหละ
อยากได้เลยตัวนี้อิ่มแล้วบ่ลูก
อันนี้ ย่างหมดแล้วเด้อบาดนะ
เลยยางเลย
อันนี้
โอ้ยตัวนี้นอน
แต่ก่อนข้าวได้แต่ขาหน้า
นมนี่ 3 โตกับ3กล่องได้ต่อมือ
บัดนี้ ขาหลังมันก็ยืนได้หมดละ
หมอน้อยนี่กินอิ่มแล้วนอนแล้วเด้อหมอน้อยเนี่ยนะ
ย่างได้บ่คือโต
เออ
สองโตหันลายงามเนาะ
เอาแต่ยังกันมาทันใหญ่เลย
ตัวนี้ตัวแม่บ่ล่ะตัวได้ตัวแม่
พอแต่มันบ่ใหญ่ ตัวน้อยตัวแม่
เบิ่งเบิ่งจะได้เบิ่งแต่เบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งกัน
ไม่ยังวะ ไม่ยังว่าสื่อเพิ่น
เห็นไหม
รวยๆเด้อตัวแม่หาสื่อรวยๆ
รวยๆบ่บ่รวยๆไป
แม่แอดเป็นคนสั่งให้
แล้วก็
ขึ้นไป
เรื่อยๆนะ
อีกสองตัวหันยังก้อนเงินก้อนคำ
ก่อนเงินก่อนค
อันหนึ่งก็รวยๆรวยๆแห้งๆเด้อลูก
รวยๆ
รวยๆเฮงๆอันนี้มันๆอันนี้
แล้วเราบอกลูกไปแล้วเราไปกินข้าวเปียกไป
ำไป
มันยางได้ก็สบาย
ยาข้าวเปียกยืน
แล้วมันก็ปะนมก็แห้งง่ายเกือบ กินอาหารน่าจะแบบ
ละลาย
เอาเมื่อกันเด้อ
บ่จักไก่บ่จักพี่สังไก่ก็บ่พักมาพักเอาเอง
ไปเมื่อลงไปเดี๋ยวทำไปก็ได้ไหม
แย่ๆยังไงนะ
เดี๋ยวกันเด้อ
เป็ดก็มานำ
เอาโลดลูกแม่นนนเฮ็ดมือเดียวเท่านั้นหาดใจบ่ทัน โอ้ยเนาะนนมามื้อนี้เนาะให้ลูกเพิ่นกินข้าวเปียกนำเด้
ไปไปกินข้าวเปียก
ไปลงลง
ว้าว
ลงลง
งามอะไร
นอนเนี่ยนะหาแล้วนอนแล้วแบบนี้ กินอิ่มแล้วก็นอนนี่ขี้ข้านได้หมด
บากุ้งมาก็ต้องได้เกลือแต่เช้าอึกทึกมาเกลือเพิ่นเกลือแต่เช้าแล้ว ย่านลูกเพิ่นหิว ยายจะหน่อยจึงให้ลูกชายเอาเมื่อเลี้ยงน้ำตัวนึงให้บากุ้งตัวนึง
อะไร
ตอนนี้ยังน้อยยันอนนท์เฮ็ดเวียกก่อนหาใจบ่ทัน
ใหญ่ก่อนใหญ่ก่อนเฮ็ดกล่องให้งามๆเฮ็ดเฮือน
มันก็เลี้ยง
ให้งามๆ
แม่เลี้ยงใหญ่ยังเรามันก็บ่ไหวนะ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อมากินกันพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
ใส่ของเราก็ได้ก็ได้
แล้วแต่
แล้วแต่
ลูกมักตัวไหนก็เลือกลูกเลือกตอนเยอะๆก็ได้
เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้น้อยก็ได้
ตัวน้อยๆนั่นล้างมือ
ล้าง ไปล้างมือก่อน
ล้างมือลูกจับตัวนี่เจ้ากับอ้ายเจ้ากับน้องนะ
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อ อาจจะใส่เพชรใส่เอาเด้อลูก แม่แล้วก็กินเยอะ
ก็ได้เลย
ของให้
ไม่ชอบ
เปิดแล้ว
ปรุงมาเด้อลูก
Go go go.
เด้อพี่น้องกินข้าวเปียกมันเด้อ
เด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวเปียกกันเด้อข้าวเปียกตอนเช้า ลูกกับข้าวกินข้าวไปโรงเรียน
นั่นบ่เขามาขายต้นมันชื่อแล้วกัน
เห็นบ่ผักยังคือเก่าอยู่
นะ
ผักอยู่นะฮะยังคือเก่าอยู่บ่วะ
กินรสจะปรุงเอา
บ้านเนาะ
เรียกว่า เอา
กินเด้อนะ
ไม่ได้ลายแล้ว บ่ได้แล้วผมชอบลาวเด็ด
คน เงินใกล้เคียงกันพี่น้อง
ลูกไม่เท่า
ลูกแม่เฒ่าที่เพิ่นขายอัน
นั่นเด้ลูก เพิ่นมาขายบักกล้วย
ขายมะกล้วยแล้วก็
กล้วย
มักม่วง
ขาย มะม่วงแล้วพี่น้อง ย่างมาเอากาแฟกินตอนเช้ายากก็เลยให้กินกาแฟน้ำ พี่น้อง
พอแล้ว
แต่นัวครับ
พอยกถ้วยเลย
แซ่บพี่น้องเลย น้องคอนเฮ็ดเด้อ
เรียบบ่
ที่แม่เห็น
ตอนไหน
แม่กูเฮ็ดโอ้ยายอ้วนเพิ่นเด้อ ยายอ้วนเพิ่นเฮ็ดยายอ้วน
อย่าอ้วน
น้องเพชรนี่แหละเห็น
อืม
เอาไปเลยเขาเลือดในน้ำกิน
เออ เอา
น้อง
ว่าน้องคอนเฮ็ดมึงตามมาเอาใช่บ่
กิน
อยากง่ายเด้เนาะ
ต่างไปเติมมาแล้วมั้ง
ผู้เฮ็ดผู้มีชื่อเนาะอยากง่าย
อิ่มแล้วเรา
ก็คือมันก็อิ่ม
เอาเวลาคือน้องน้อง
เราคือก็
แซ่บคักแซ่บคักเลย
แล้วพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์ในเด้อพี่น้องฝากเด้อ
ฝากซองน้องสาวได้พี่น้องเด้อคลิปใหม่ฟ้าใหม่พอกันใหม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเมื่อสุขทุกคนเด้อ
เอาในใจก็ตลกแน่
พี่น้อง สวัสดีพี่น้องกัน
อ้าวฝากลูกไปเด้อพี่น้อง
ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะลาไปกันพี่น้องสวัสดีบ๊าย
ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้
สบายดีบ๊าย
บาย
อ
บาย